พลาสติกคลุมชิ้นงานเพื่องานพ่นสี body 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 พลาสติกคลุมชิ้นงานเพื่องานพ่นสี body.
พลาสติกคลุมชิ้นงานเพื่องานพ่นสี body พลาสติกคลุมชิ้นงานเพื่องานพ่นสี body
แล้วสุดท้ายเราจะมาเปิดตรงนั้น เพื่อจะปัดหางรอยต่อนะครับพอเคลือบแลกเกอร์ขึ้นมาเสร็จเราจะมาฉีกกระดาษแล้วก็จะเอาไว้ปัดรอยต่อนะครับไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากติดกระดาษกาวปิดคลุมชิ้นงานที่ไม่ได้ซ่อมแล้วนะครับผมก็จะได้ออกมา หน้าตาประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับก็ เช็ดน้ำยาเช็ดคราบเช็ดผ้าเหนียว เตรียมสีมาพ่นนะครับผมผมจะตัดไปตอนที่เตรียมสีมานะครับ ก็เช็ดคราบเช็ดผ้าเหนียวคงไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเช็ดคราบไปแล้วก็เป่าลมเช็ดผ้าเหนียวนะครับผมจะตัดไปตอนที่เอาสีเข้ามาพ่นเลยนะครับไปกันครับ
พลาสติกคลุมชิ้นงานเพื่องานพ่นสี body